สอบติดอะไหล่มีโอกาสที่จะเรียกถึงไหม มาฟัง คลิปนี้หมูเซลจะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ที่ถามว่าสอบติดอะไหล่อันดับหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสเรียกถึงไหมหมูเซฟว่าขอตอบง่ายๆแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับว่ามีครับแต่มาฟังประสบการณ์ของหมูเซฟก่อน สมัยที่หมูเซฟมีโอกาสไปเดินสายสอบเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปสอบที่สนามสนามหนึ่งนะจะไม่บอกว่าที่ค่ายไหนที่หน่วยไหนนะอยู่จังหวัดพิษณุโลก คือตอนนั้นหมูเซฟไปสอบตำแหน่งนายสิบสูทกรรมอัตราสิบเอกนะ ซึ่งแน่นอนว่าหมูเซฟเนี่ยทำเต็มที่มากๆเลย ให้มาสมกับที่หมูเซฟเนี่ยโดดงาน lifeguard จากสวนสยามไปสอบไปถึง 3 วัน 2 คืนเลย
Wow.
ใช่ ตอนนั้นกูโดนหักเงินตามระเบียบ สนามนั้นหมูเซฟก็คิดว่าเป็นสนามสอบที่ดีนะครับ เพราะว่าทำทุกอย่างครบจบในวันเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นวิชาการทดสอบร่างกาย แล้วก็สอบสัมภาษณ์ เรียกง่ายๆได้ว่าแบบ 3 in 1 day หลังจากนั้นหมูเซฟก็กลับมาใช้ชีวิตปกติไปทำงานสวนสยามปกติ แล้วก็จนถึงวันประกาศผลเนี่ยปรากฏว่าหมูเซฟเนี่ยได้ตัวอะไหล่อันดับ 2แม่งโคตรดีใจเลยนะเว้ยแบบว่าสอบมา 3-4 ครั้งแล้วว่าเพิ่งจะติดตัวอะไหล่อันดับ2เนี่ยไอ้ตั้มเพื่อนที่เป็นทหารอยู่ที่นั่นนะก็บอกว่าเรียกถึงมึงแน่อะไหล่อันดับ2เนี่ยต่อมาไอ้ออฟเพื่อนอีกคนนึงก็ถูกเรียกจากตัวสำรองที่มันไปสอบสนามที่จังหวัดนั่นแหละก่อนหน้านี้ซึ่งครั้งที่หมูเซฟไปสอบอ่ะมันก็ไปสอบมันไปสอบครั้งที่2นะไอเราก็แบบโอ้โหมีความหวังเลยอ่ะคือเพื่อนก็ได้เรียกจากตัวอะไหล่อ่ะจากนั้นก็เกือบเกือบเดือนมั้งไอ้ตั้มก็โทรมาคือน้ำเสียงมันแบบมันดีใจแล้วมันยินดีกับเรามากๆอ่ะไอ้ตั้มบอกว่าตอนนี้เขาเรียกตัวอะไหล่ถึงอันดับ9แล้ว <laughs> มีคนโทรมาหาเรายังไอเราก็ยังแบบว่าคือนึกออกป่ะยังงงอยู่ยังงงกับที่เพื่อนพูดอยู่แต่ก็ดีใจนะแล้วก็ แบบคุยกันว่าหน้าว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้ไปอยู่ใกล้ๆกันแล้วเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็บอกกับเพื่อนไปนะว่ายังไม่มีใครโทรมาหากูเลยว่าไอ้ตั้มมันก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูไปเช็คเองว่าเขาให้มารายงานตัววันไหนยังไงโอเคเพื่อน วันถัดมานะคือแบบไอ้ตั้มเสียงเปลี่ยนไปอีกแบบนึงอ่ะมันบอกว่าเฮ้ยมึง มันเรียกถึงอันดับ9ว่ะแต่เรียกแบบข้ามอันดับ1ถึง8ไปเลยไอ้ตัวอะไหล่อันดับ9อ่ะแม่งเสือกนามสกุลเดียวกับจ่าที่หน่วย คือแบบนึก feel ออกว่ะ ก็ในเรื่องที่เล่าไปก็เป็นประสบการณ์ตรงที่หมูเซไปประสบพบเจอมานั่นเองคือติดตัวสำรองหรืออะไรอ่ะแม่งมีโอกาสเรียกถึงนะแต่รอบนั้นของหมูเซฟอ่ะแม่งเรียกข้ามไงช่างมันเถอะไม่คิดอะไรมากแล้วก็ดีแล้วที่ไม่ได้ไปลงที่หน่วยนั้นที่จังหวัดพิษณุโลกใครที่สอบติดเป็นอะไหล่หรือเป็นตัวสำรองแล้วรักษาสิทธิ์ของเราให้ดีนะยิ่งถ้าแบบว่าไม่มีโอกาสสอบแล้วนะอายุเกินอะไรแบบ แล้วมาโดนเรียกข้ามแบบนี้ แม่งพลาดโอกาสที่จะเป็นทหารเลยใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ how to be a soldier ก็คอมเมนต์เอาไว้นะเดี๋ยวหมูเซฟจะมาตอบให้อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้หมูเซฟด้วยนะขอให้โชคดีทุกคน